จังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่ทั้งหมด สิบสองจุดห้าหก ล้านไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ทำการเกษตร สองจุดเก้าแปด ล้านไร่ มีการปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ลำไยมีปริมาณผลผลิต ห้าแสน ตัน คิดเป็นมูลค่า เก้าพันสองร้อย ล้านบาท ส้มสายน้ำผึ้งมีปริมาณผลผลิต หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ตัน คิดเป็นมูลค่า สี่พันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท สตรอเบอรี่มีปริมาณผลผลิต หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตัน คิดเป็นมูลค่า หกร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ลิ้นจี่มีปริมาณผลผลิต สองหมื่นสามพัน ตัน คิดเป็นมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท มะม่วงมีปริมาณผลผลิต เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตัน คิดเป็นมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ข้าวนาปีมีปริมาณผลผลิต สามแสนห้าหมื่นแปดพัน ตัน คิดเป็นมูลค่า สามพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท กาแฟมีปริมาณผลผลิต สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัน คิดเป็นมูลค่า หกร้อยสี่สิบสี่จุดสาม ล้านบาท มันฝรั่งมีปริมาณผลผลิต สองหมื่นสองพัน ตัน คิดเป็นมูลค่า สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เทียมมีปริมาณผลผลิต หกหมื่นหกพัน ตัน คิดเป็นมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ผักกาดขาวปลีมีปริมาณผลผลิต หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัน คิดเป็นมูลค่า เก้าสิบ ล้านบาท หอมแดงมีปริมาณผลผลิต สามหมื่นหนึ่งพัน ตัน คิดเป็นมูลค่า สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท หอมหัวใหญ่มีปริมาณผลผลิต สองหมื่นสี่พัน ตัน คิดเป็นมูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท พลับมีปริมาณผลผลิต สี่พันหกร้อยห้าสิบ ตัน คิดเป็นมูลค่า เจ็ดสิบ ล้านบาท กระโดมีปริมาณผลผลิต หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัน คิดเป็นมูลค่า สามร้อยหกสิบ ล้านบาท และเงาะ มีปริมาณผลผลิต สองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ตัน คิดเป็นมูลค่า แปดสิบสาม ล้านบาท